ครับสำหรับสุนัขกัดเด็กเล็กนะครับล่าสุดเหตุการณ์เกิดขึ้นที่จังหวัดปราจีนบุรีนะครับ
ค่ะ
มีสุนัขของเพื่อนบ้านนะครับเป็นสุนัขพันธุ์ไทยผสมกับพันธุ์บางแก้วกัดเด็กอายุเพียงแค่1 ขวบเท่านั้นนะครับตอนนี้ได้รับบาดเจ็บสาหัสครับ คุณยายของหนูน้อยโชคร้ายรายนี้เล่าให้ทีมข่าวของเราฟังนะครับว่าก่อนเกิดเหตุหลานชายอายุเพียงแค่1 ขวบ 7 เดือนเท่านั้นเดินเล่นบริเวณหน้าบ้านอำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรีต่อมาได้ยินเสียงสุนัขกำลังฟัดขย่ำแล้วก็มีเสียงร้องด้วยความเจ็บปวดของหลานจึงได้วิ่งออกมาดูนะครับก็พบว่าหลานชายของตนกำลังถูกสุนัขพันธุ์ไทยผสมกับพันธุ์บางแก้วเพศผู้อายุประมาณ3 ปีเป็นสุนัขของเพื่อนบ้านที่เลี้ยงไว้กัดตนเองจึงรีบไล่สุนัขที่กำลังกัดหลานชายก่อนที่จะช่วยเหลือให้หลานนั้นพ้นจากคมเขี้ยวของสุนัขได้แล้วก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลชุมชนบ้านเขาไม้แก้วก่อนที่จะถูกส่งต่อไปที่โรงพยาบาลกบินบุรีเพื่อให้แพทย์รักษาต่อไปครับ
โอ้นี่แผลเวอะหวะเลยนะคะสุนัขตัวที่ก่อเหตุตอนนี้ทางเจ้าหน้าที่ยังไม่ได้แจ้งข้อกล่าวหากับเจ้าของสุนัขแล้วก็ยังต้องรอดูอาการของเด็กก่อนโดยจะให้ญาติทั้งสองฝ่ายตกลงและเจรจาชดใช้ค่าเสียหายเพราะว่าทั้งสองฝ่ายเป็นญาติพี่น้องกันนะคะก็บ้านอยู่ติดกัน
ครับ ครับก็ขอให้อาการของหนูน้อยเนี่ยหายโดยเร็วนะครับ
ค่ะ ไปดูอีก